ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารา จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระชนมพรรษาสมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายเฉลิมเกียรติ อินทกนก ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารา พร้อมเจ้าหน้าที่โครงการ ร่วมกับส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่หนึ่ง สำนักเครื่องจักรกล สำนักงานเทศบาลตำบลหนองแหย่ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแหย่ง และกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ รวมทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ราย นำอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือและยานพาหนะ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ โดยดำเนินการขุดลอกและกำจัดวัชพืชในลำน้ำกวง ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร และคลองส่งน้ำสายใหญ่เกาะมะตัน ณ บริเวณฝ่ายลาว ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานราชการและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน พร้อมทั้งสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย ในการรับมือภัยจากน้ำในพื้นที่ตำบลหนองแหย่ง อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงน้ำหลากของลำน้ำและคลองส่งน้ำ ป้องกันพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม